ฤทธิ์มีดสั้นบทที่หกสิบเจ็ด การต่อสู้ของสตรี การถูกสตรีสวยสขานปานนี้จับตาเขม็งมองแม้เบิกบานแจ่มใสก็จริงแต่ยังคงรู้สึกทนมิใคร่ได้อยู่ นางนับว่าต้องการให้ผู้คนคุ้มคลั่งขึ้นจริงๆแต่ลี้กิมหวงกลับทนทานได้ริมเซียนยีก็เป็นฝีปากเบาๆแล้วกล่าวต่อไป ข้าพเจ้าไม่ต้องการสิ่งไรทั้งสิ้นเพียงต้องการท่านเท่านั้น ต้องการข้าพเจ้าหรือ ริมเซียนยีกรอกตาไปมากล่าวว่า ใช้ตัวท่านมาแลกอาหุยการแลกเปลี่ยนนี้ยุติธรรมอย่างยิ่ง ไม่ยุติธรรม มีที่ใดไม่ยุติธรรมหรือ หรือท่านว่ามันตอนนี้ไม่ใช่เป็นของข้าพเจ้าแล้ว ใช่ในมือท่านทำลายมันไปแล้ว เรื่องเพราะข้าพเจ้าทำลายมันไปแล้วนั่นเองดังนั้นมันจึงต้องเป็นของข้าพเจ้าตลอดกาลหากข้าพเจ้าไปช่วยมัน มันก็จะไม่เป็นของข้าพเจ้าอีกหรือท่านไม่เข้าใจเหตุผลนี้ ลี้กิมหวงย่อมเข้าใจและเนื่องเพราะเข้าใจจึงมีความเจ็บปวดยิ่งนัก ริมเซียนยีหัวเราะเบาๆพลางกล่าวต่อไป ดังนั้นหากท่านคิดจะให้ข้าพเจ้าปล่อยมันท่านก็ต้องใช้ตัวท่านมาแลกเปลี่ยน หากท่านไม่รับปากก็อย่าหมายในพบเห็นมันอีกตลอดกาล ลี้กิมหวงจิบสุราในจอกอย่างเชื่องช้าจนแห้งลุกขึ้นเดินช้าๆมาที่เบื้องหน้านางกล่าวช้าๆดูท่าข้าพเจ้ามีแต่ต้องรับปากท่านแล้วใช่หรือไม่ ริมเสียนยีแย้มยิ้มหยาดเยิ้มกว่าเดิมกล่าวเบาๆ พระเจ้าประกันท่านต้องไปสำนึกเสียใจภายหลัง เสียงของนางพลันชะงักงานลงกลางขัน ฝ่ามือลี้กิมหวงสะบัดหน้านางแล้วตบทั้งหน้ามือหลังมือถึงสิบกว่าครั้ง ริมเสียนยีมิเพียงไม่หลบหลีกเท่านั้นยังกลับคลางเบาๆโถมเข้าไปในอ้อมอกลี้กิมหวงพลางหอบหายใจกล่าว ท่านจะตบก็ตบเถิดขอเพียงท่านรับปากข้าพเจ้าข้าพเจ้ายินยอมให้ท่านตบทุกวันทุกคืน ทันใดมีคนผู้หนึ่งปรบมือหัวเราะตบได้ประเสริฐในเมื่อนางกล่าวเยี่ยงนี้ท่านเหตุใดไม่ตบต่อไป บนแผงมีโคมกระดาษดวงหนึ่งกระดาษโคมถูกควันไฟลมจนดับไปแล้ว ใต้โคมมีคนยืนชดช้อยอยู่ผู้หนึ่งในตากลมใหญ่หางปียาวเหยียด ลี้กิมหวงโพ่งขึ้น ซุนโกเนีย สุนเซี่ยวอังแย้มยิ้มกล่าวว่า ข้าพเจ้าความจริงชังบุรุษที่ตบสตรีอย่างยิ่งแต่ครั้งนี้ท่านกลับตบจนข้าพเจ้ารู้สึกเบิกบานใจที่สุดจริงๆริมเสียนี้กล่าวขึ้นว่า ข้าพเจ้าก็เบิกบานใจอย่างยิ่งข้าพเจ้าพอใจถูกตบ นางคล้องแขนลี้กิมหวงไว้แย้มยิ้มกล่าว หากท่านกำลังกินน้ำส้มผึง เข้ามาดื่มสักจอกก็ได้น้ำส้มคลายฤทธิ์สุราได้สุราก็คลายฤทธิ์น้ำส้มได้เช่นกัน สุนเซี่ยวอังถึงกับเดินเข้ามาจริงๆหยิบจอกของลี้กิมหวงมาเทสุราแล้วดื่มแห้งในอึกเดียว แลบลิ้นเลียริมฝีปากพลางขมวดคิ้วกล่าว สุราเร็วๆแม้ดื่มมากแล้วก็ไม่ผิดกับสุราดีเท่าใด แต่อึกแรกนี้นับว่ายากจะดื่มลงคอจริงๆลิ่มเสียนยีกล่าวยิ้มแย้ม รอคราหน้าสุนคนนี้ไปที่บ้านของพวกเราพวกเราจะต้องใช้สุราดีที่สุดมาต้อนรับท่าน นางแหงนหน้าถามลี้กิมหวงยิ้มแย้ม ท่านว่าดีหรือไม่ ลี้คิมหวงยังไม่ทันตอบซุนเซี่ยวอังก็จึงกล่าว ท่านแย้มยิ้มได้น่าดูยิ่งข้าพเจ้าแม้เป็นสตรีเช่นกันอดไม่ได้ต้องดูอีกสักหลายหลายครั้ง ลิ่มเสียนยี่หัวเราะคิกคิกกล่าว มวยมวยน้อยท่านยังไม่ใช่สตรีท่านเป็นเพียงทารกเท่านั้น ซุนเซี่ยวอางกล่าวสวนคำท่านตอนนี้จงหัวเราะมาให้มากไว้เถิดเนื่องเพราะท่านจะหัวเราะไม่ออกในบัดดลแล้ว อ้อ ลี้คิมหวงต้องไปรับปากท่านเด็ดขาดอ้อ เรื่องเพราะว่าท่านสามารถกระทำเรื่องเช่นนี้ได้ข้าพเจ้าก็สามารถทำได้ ลิ่มเซียนยี่หัวเราะอีกคราจึงกล่าว ท่านสามารถกระทำเรื่องราวใดทารกอย่างไรก็เป็นทารก ทั้งๆที่ไม่รู้จักเรื่องราวใดเลยแต่กลับพานเสแสร้งเป็นรู้จักกระจ่างยิ่ง นางหัวเราะคิกๆแล้วกล่าวต่อไป มีเรื่องบางประการของเพียงเป็นอิสตรีต่างก็กระทำได้แต่กระทำได้เยี่ยมหรือไม่ก็ผิดแปลกกันใหญ่หลวงนักหรือท่านไม่เข้าใจเหตุผลนี้ ใบหน้าซุนเซี่ยวอ้างแตกเรื่อยๆกว่าเดิมขบริมฝีปากกล่าว ข้าพเจ้าอย่างน้อยสามารถพาลี้กิมฮวงไปหาอาหุยได้ ท่านหาพบหรือ แน่นอนและข้าพเจ้ายังทราบจะใช้วิธีใดถึงสามารถช่วยอาหุยได้ อ้อ จะช่วยอาหุยมีเพียงวิธีเดียววิธีใด ฆ่าท่านทิ้งจะช่วยอาหุย มีแต่ฆ่าท่านทิ้งเท่านั้นหากโลกนี้ไม่มีสตรีเช่นท่านอาหุยก็ต้องไม่คับแค้นลำเค็ญถึงป่านนี้เด็ดขาด ลี้ขิมหัวพันกรอบสุราลงไปจอกหนึ่งหัวเราะเสียงก้องแล้วกล่าว กล่าวประเสริฐ ลิ่มเซียนยี่ถอนหายใจเฮือกหนึ่งกล่าวขึ้นว่า คิดไม่ถึงว่าท่านก็เป็นเช่นด่างอาหุยหรือท่านไม่ทราบกับพูดสตรีส่วนมากต่างไม่อาจเชื่อถือ หรือท่านเชื่อจริงๆว่านางสามารถพาท่านไปหาอาหุยได้ ลี้ขิมหวงยิ้มพลางกล่าว ในโลกมีบุรุษที่โป้ปดมดเท็จก็มีสตรีที่สัตย์ซื่อน่าเชื่อถือ ซุนเซี่ยวอางยิ้มพลางกล่าว ถูกแล้วท่านอย่าได้เห็นสตรีทั้งแผ่นดินเป็นเช่นดังท่านไป ริมเสียนยี่โพขึ้น ก็ได้อย่างนั้นเราถามท่านอาหุยตอนนี้อยู่ที่ใดหรือ อยู่กับเอี้ยเอี้ยข้าพเจ้าเอี้ยเอี้ยข้าพเจ้าได้พาตัวอาหุยออกมาจากเงื้อมือของเซี่ยกูกิมฮงแล้ว ริมเสียนยี่หัวเราะอีกขราชไม้ตามองลี้กิมหัวพลางกล่าว วาจาเยี่ยงนี้ท่านก็เชื่อถือ ในโลกยังมีผู้ใดสามารถช่วยคนออกจากเงื้อมือเซี่ยงกูกิมฮง ลี้กิมหัวพลางกล่าว อาบางทีมีเพียงผู้เดียวเท่านั้นก็คือซุนเล่าสิงแสเอี้ยเอี้ยนาง รอยยิ้มของลิ่มเซียนยีแปรเปลี่ยนไปฝืนขึ้นจนเห็นชัดกล่าวว่า ก็ได้เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าพเจ้ากลับต้องการไปดูบ้าง ไม่ต้องอาหุยไม่ต้องการพบท่าน ซุนเซียวอางปฏิเสธและกล่าวเสียงเย็นชาสืบไป บัดนี้รู้สึกว่าชีวิตของท่านไร้ความจำเป็นแล้ว ท่านคิดฆ่าข้าพเจ้าหรือ ท่านสมควรตายไปเสียนานแล้วลิ่มเสียนยีผ่านหัวเราะพลางกล่าว แต่ท่านเคยได้คิดหรือไม่ผู้ใดมาฆ่าข้าพเจ้าหรือ ท่านเข้าใจไม่มีคนสามารถลงมือต่อท่านหรือ ลิ่มเสียนยีกรอกตาไปมา บุรุษทั้งแผ่นดินอาจบางทีมีเพียงคนเดียวที่ยอมอำมหิตลงมือต่อข้าพเจ้าแต่มันต้องไม่ลงมือเด็ดขาด นางชายตามองลี้กิมหวงแวบหนึ่งแล้วกล่าวสืบไป เนื่องเพราะมันทราบหากมันฆ่าข้าพเจ้าอาหุยยังต้องแค้นมันเช่นเดียวกัน สุนเซียวอังสวนคำทันที ท่านอย่าลืมเสียข้าพเจ้าไม่ใช่บุรุษและข้าพเจ้าก็ไม่กลัวอาหุยแค้น ริมเสียนนี้หัวเราะเสียงดังๆกล่าวว่า มวยมวยน้อยหรือท่านหมายมาท้าทายข้าพเจ้าหรือท่านคิดจะต่อสู้กับข้าพเจ้า สุนเซียวอังปั้นหน้ากล่าว ไม่ผิดแม้แต่น้อยนางไม่ยอมให้ริมเสียนนี้ส่งเสียงรีบกล่าวสืบไป สถานที่ให้ท่านกำหนดแต่เวลาต้องเป็นข้าพเจ้าระบุ ริมเสียนยีถาม ท่านว่าเป็นเวลาใด บัดนี้ ดูท่าการต่อสู้ไม่ใช่เอกสิทธิ์ของบุรุษสตรีมีบางครั้งก็ต่อสู้กันได้ วิธีต่อสู้ของสตรีเป็นเช่นดังบุรุษหรือไม่ ซุนเซียวอ้างกล่าว ข้าพเจ้าได้ระบุเวลาการต่อสู้แล้วบัดนี้ท่านเลือกเฟ้นสถานที่เถิด รีบเสียนยี่กรอกตาไปมากล่าวว่า สถานที่ก็ไม่ต้องเลือกแล้วดูท่าที่นี้กลับไม่เลวเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าอะไร พวกเราใช้วิธีใดกันหรือ ต่อสู้ก็เป็นต่อสู้หรือยังมีวิธีอีกมากหลายด้วย ริมเสียนนี้กล่าวเสียงอ้อยอิง ย่อมมีแน่มีบ้างเรียกว่าสู้ด้วยวิธีบุญ มีบ้างเรียกว่าสู้ด้วยวิธีบูมีบ้างต่อสู้ด้วยอาวุธมีบ้างต่อสู้ด้วยวิชาตัวเบา และมีบ้างต่อสู้ด้วยยาพิษ อย่าว่าแต่พวกเราอย่างไรก็เป็นสตรีมิว่ากระทำเรื่องราวใดอย่างน้อยย่อมควรสุภาพกว่าบุรุษบ้างจึงถูกต้อง ท่านว่าใช้วิธีใดหรือ ริมเสียนนี้กระพริบตากล่าว วิธีก็เป็นข้าพเจ้าเลือกเฟ้น นี่กิมห่วงผ่านกล่าวขึ้น ไม่อาจใช้ยาพิษ สุนเซียวอ้างหันไปแย้มยิ้มให้จนหยาบเยิ้มพลางกล่าว ใช้ยาพิษก็ไม่เป็นไรชิกเจกอาคนที่เจ็ด ของข้าพเจ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญการใช้พิษโดยไม่ด้อยกว่าโง่ตกทงจื้อเด็ดขาดเพียงแต่ท่านใช้พิษเพื่อช่วยคน มิใช่ใช้พิษไปฆ่าคน ลินเสียมยีกล่าวบ้าง สามารถใช้ยาพิษไปช่วยคนด้วยความสามารถใช้พิษของมันจะต้องเลิศล้ำสูงสุดแล้ว เรื่องเพราะรู้จักใช้พิษช่วยคนนับว่ายากกว่าใช้พิษฆ่าคนมากมายนัก นางถอนหายใจและกล่าวต่อไป ดูท่าข้าพเจ้ากลับไม่อาจใช้ยาพิษมาต่อสู้กับท่านจริงๆแล้ว สุนเซี่ยวอ้างกล่าวเสียงราบเรียบ แล้วแต่ท่านจะใช้วิธีใดหรือ นางมีท่ามั่นใจเป็นอย่างยิ่ง ลี้คิมหวงจะไม่กล่าวอะไรอีกวิชาฝีมือที่ถ่ายทอดจากซุนเล่าสินแสโดยตรงนั้น ลี้คิมหวงก็ปรารถนาจะได้เห็นเป็นขวัญตาอยู่นานแล้ว ลิ่มเซียนยี่เหลือบมองลี้คิมหวงอีกแวบหนึ่งกล่าวว่า อยู่ต่อหน้าสุดยอดฝีมือเช่นเซี่ยวหลีทำหวยหากพวกเราใช้หมัดเท้าเข้าเตะต่อยตะลุมบอลใหญ่ไม่ใช่เป็นการกลางตำรา ต่อหน้าขงจื้อให้ผู้อื่น หัวร่อเย้ยหยันโดยใช่เหตุ อย่างนั้นท่านว่าใช้วิธีใดหรือ ในเมื่อเราสองเป็นสตรีก็สมควรใช้วิธีของสตรี หรือสตรียังมีวิธีพิเศษพิสดารใดหรือ ย่อมต้องมีท่านบอกมา เราบุรุษมักเข้าใจว่าเข้มแข็งกว่าสตรีในทุกเรื่องราวแต่มีเพียงเรื่องเดียวที่ต้องเป็น สตรีจึงจะทำได้บุรุษที่มีความสามารถยิ่งใหญ่สักปานใดก็ไม่มีปัญญา อ้อ สมมติเช่นคลอดบุตรคลอดบุตรหรือ ใช่คลอดบุตรนั้นเป็นความสามารถยิ่งใหญ่ที่สุดของอิสตรี และเป็นเกียรติยิ่งใหญ่ด้วยสตรีที่ไม่อาจให้กำเนิดทารกไม่ว่าผู้ใดต่างดูแคลนท่านว่าใช่หรือไม่ ใบหน้าซุนเซี่ยวอ้างแดงฉานขึ้นอีกคราตะกุกตะกักว่าหรือท่านหรือท่าน รีบเสียนยีกล่าวต่อไป เราสองความจริงพอจะประลองการผู้ใดให้กำเนิดบุตรได้มากกว่าได้เร็วกว่า ซุนเซี่ยวอ้างร้องสุดเสียงแล้วกล่าว ท่านวิกลจริตแล้วเรื่องเช่นนี้ไหนเลยประลองกันได้ รีบเซนยี่แย้มยิ้มพลางกล่าวเสียงอ้อยอิง ผู้ใดว่าไม่ได้หรือท่านไม่มีปัญญาคลอดทารก ใบหน้าซุนเซี่ยวอ้างแดงฉานอีกแล้วทั้งอย่าง ไม่อาจรับและไม่อาจปฏิเสธ ริมเซนยี่กล่าวต่อไป หากท่านตำหนิวิธีนี้ช้าเกินไปเปลืองเรี่ยวแรงเปลืองเรื่องราวมากไปพวกเราพอจะเปลี่ยนวิธีอื่นได้ ซุนเซี่ยวอ้างระบายลมจากปากเครื่องใหญ่รีบกล่าว ย่อมต้องเปลี่ยนวิธีอื่น มีเรื่องบางประการมีแต่บุรุษเพศกล้ากระทำเท่านั้นสตรีไม่ว่าไร้กาจปานใดหากท่านต้องการให้นางกระทำเรื่องเหล่านั้นนางก็ไม่มีขวัญดีพอ หยุดหัวล่อเบาๆและกล่าวต่อไป ในเมื่อท่านไม่พอใจประลองเรื่องที่มีแต่อิสตรีกระทำได้ พวกเราก็มาประลองเรื่องอิสตรีต่างไม่กล้ากระทำเป็นไร ซุนเซี่ยวอ้างลังเลชั่วขณะจึงกล่าว ท่านลองบอกมาฟังดู รีบเซียนยี่ส่งเสียงอ้อยอิง สมมติเช่นเปลื้องเสื้อผ้าพวกเรามาเปลื้องเสื้อผ้ากันในที่นี้ ดูผู้ใดเปลื้องได้รวดเร็วกว่าหากข้าพเจ้าพ่ายแพ้ยินดีมอบศีรษะแก่ท่าน ที่นี้ความจริงเป็นตลาดกลางคืนคนที่มาดื่มสุราในที่นี้ มาดแม้ต่างไม่ปรารถนาเกี่ยวข้องกับเรื่องไร้สาระของผู้อื่นแต่หากมีสตรีมาเปลื้องเสื้อผ้าต่อหน้าแม้ฟาดศีรษะมันแตกก็ต้องตะเกียกตะกายมาแย่งกันดู ซุนเซี่ยวอ้างเม้มริมฝีปากแนบแน่นไม่น่าแดงฉานด้วยความละอาย มิน่าเล่าบุรุษที่ชาญฉลาดต่างไม่ยินยอมหาสตรีมาพนัน ที่แท้เนื่องเพราะสตรีเยี่ยงพวกท่านมิว่าพนันเรื่องอันใดต่างหาวิธีมาดื้อด้านคดโกงได้เสมอ ริมเซียนยี่ยิ้มพลางกล่าวว่า ดื้อด้านต่อบุรุษความจริงเป็นสิทธิพิเศษของสตรีที่มีตามธรรมชาติ สตรีที่ไม่รู้จักใช้สิทธิพิเศษนี้หากไม่ใช่ทุเรศอัปลักษณ์ก็เป็นคนโง่เขลาเบาปัญญา สุนเซี่ยอังโพร่งเสียงดึงดัง ข้าพเจ้าไม่ใช่บุรุษ ลิมเซียนยี่กล่าว ข้าพเจ้าไม่ได้ดื้อด้านคดโกงแล้วแต่ท่านใช้วิธีใดเป็นวาจาที่ตัวท่านกล่าวมาเอง สุนเซี่ยวอังตวาดด้วยโทสะ แต่ข้าพเจ้าไหนเลยจะทราบท่านคิดหาวิธีที่ด้านจนไร้ยางอายเช่นนี้ ลิมเซียนยี่ส่งเสียงอ้อยอิง นี่ก็ต้องตำหนิตัวท่านเองท่านจะฆ่าข้าพเจ้าเหตุใดไม่พาลงมือให้รวบรัดตัดความ ผู้ใดเรียกให้ท่านยังมาพร่ำปากมากอีก หยุดหัวเราะเบาๆและกล่าวต่อไป แต่วาจาต้องย้อนมากล่าวนี่ก็ไม่อาจตำหนิท่าน สตรีที่ไม่ปากมากจบจนแบบนี้ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นมาเลย ดูท่าการต่อสู้เสี่ยงชีวิตเป็นเอกสิทธิ์ของบุรุษเพศจริงๆเนื่องเพราะตอนต่อสู้มีแต่ต้องใช้มือไม่อาจใช้ปากเป็นอันขาด มิว่าผู้ใดหากกล่าววาจามากเกินไปความเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญ จะต้องเสื่อมสลายไปทีละน้อย มิว่าอยู่ในศาลที่ใดหากท่านเห็นสองคน ที่จะต่อสู้กันแล้วอย่างปล้ำพิไหลทุ่มเถียงเกี่ยงงอน การไม่หยุดยั้งการต่อสู้ครานั้นจะต้องไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน และอิสติกับพานมีวินยูชนอยู่มากมายต่างรู้จักความหมายของคำใช้ปากไม่ใช้มือเสียด้วย ลมชิวเถียนกันโชคอึ่งขนึง อาทิตย์สนธยาใกล้ลับฟ้าสตรีสองนางยืนอยู่ในไม้ร่วงหล่นในลมชิวเทียนโดยไม่ส่งเสียงกระไหล รอคอยพริบตาที่จะโถมเข้าประหัตประหาร ให้เป็นตายร้ายดีฟากฝ่ายหนึ่ง ภาพพจน์เยี่ยงนั้นมีผู้ใดเคยเห็นพบมา มิเพียงไม่มีผู้คนพบเห็นเท่านั้นยังนับว่าไม่เคยได้ยินอีกสตรีก็เป็นสตรี บุรุษสตรีแม้เสมอภาคแต่โลกกลับผ่านบันดาลให้มีเรื่องบางประการ ที่สตรีไม่อาจกระทำและกระทำไม่ได้อีกด้วย หากสตรีนางใดคิดจะกระทำเรื่องเหล่านั้นไม่ใช่ไม่เจียมตัวก็เป็นการแสหาความอัปยศสตรีย่อมเป็นสตรีเหตุผลนี้มิว่าผู้ใดก็ทักท้วงไม่ได้ รีบเสียนยี่แย้มยิ้มหยาดเยิ้มกว่าเดิมภาคภูมิใจกว่าเดิม เมื่อเห็นสีหน้าแย้มยิ้มของรีบเสียนยี่ลี้กิบหวงต้องนึกถึง น้ำเฮียกจื้อ น้ำเฮียกจื้อแม้เป็นสตรีที่มีชื่อชั่วร้ายอื้อฉาวแต่กลับมีจิตใจที่ร้อนแรงกล้าแข็งเหนือธรรมดาลี้กิบหวงรู้สึกน้ำเฮียกจื้อตายอย่างน่าเสียดายเกินไป ใบหน้าที่แดงฉานของซุนเซี่ยวอางเริ่มเขียวไปทีละน้อย ลิมเซียนยี่กล่าวยิ้มแย้มแจ่มใส บัดนี้เวลาสถานที่วิธีการต่อสู้ก็ได้บ่งบอกชัดเจนแล้วจะสู้หรือไม่ อยู่ที่ท่านคนเดียว สุนซีอังสั่นศีรษะริมสินยี่กล่าวต่อไป ในเมื่อไม่ต่อสู้เจ้าก็ไปได้แล้ว ท่านไปเถิดสุนเซียวอังผันถอนให้ใจยาวกล่าวเสียงราบเรียบอีกครั้ง นี่ก็อาจตำหนิว่าท่านโชคไม่ค่อยดีนัก ริมเสียนยี่เม้มปากกั้นหัวเราะพลางถาม เป็นท่านโชคไม่ดีหรือข้าพเจ้าโชคไม่ดี ท่าน ริมเสียนยี่อดไม่ได้ต้องถาม โชคข้าพเจ้าไม่ดีในที่ใดหรือ ปากข้าพเจ้าแม้ว่ากล่าวดูร้ายแต่หากลงมือการจริงจัง ยังไม่ถึงกับปิดชีวิตท่านจริงๆ อย่างมากเพียงแต่ให้ท่านบาดเจ็บเล็กน้อยให้ท่านวันหน้าไม่อาจทำร้ายผู้คนเท่านั้น ริมเสียนยี่กล่าวยิ้มแย้ม เช่นนี้เป็นว่าโชคของพระเจ้ายังไม่ใช่ดียิ่ง ซุนซีอังเบกปากกล่าว หากข้าพเจ้าทำอันตรายท่านไปผู้อื่น คิดจะมาฆ่าท่านอีกข้าพเจ้าต้องไม่ยอมให้พวกมันลงมือแน่นอนใช่หรือไม่ นางหยุดหัวเราะและกล่าวต่อด้วยเสียงราบเรียบ แต่บัดนี้หากมีคนมาฆ่าท่านข้าพเจ้ากลับไม่เกี่ยวข้องด้วยแล้ว วาจานางยังกล่าวไม่ทันจบความ ร่างริมเสียนยี่ก็หันขวับไปรอบหนึ่ง กับเรื่องบางประการริมเสียนยี่มีปฏิกิริยาไม่ช้ากว่าลี่กิบวงและอาหุยเป็นอันขาด สองตาของนางกวาดมองไปพร้อมกับร่างที่หมุนอยู่รอบหนึ่ง สอดสายไปตามมุมมืดต่างๆ นางไม่ได้พบเห็นพิรุธใดๆทั้งสิ้น ซุนเซียวอ้างคว้าแขนลี่กิบวงและกล่าวขึ้น พวกเราไปกันเถอะข้าพเจ้าไม่พอใจเห็นการฆ่าคน ริมเสียนยี่อดไม่ได้ต้องถามอีกครั้ง ท่านว่ามีคนจะมาฆ่าข้าพเจ้า ซุนเซียวอ้างกระพริบตากล่าว ข้าพเจ้าเคยว่าหรือ คนอยู่ที่ใดท่านใดเห็นหรือ ซุนเซียวอ้างไม่ยอมรับและไม่ปฏิเสธ มิว่านางรับหรือปฏิเสธ ยังไม่บันดาลให้ริมเสียนยี่หวาดกลัวได้ แต่ริมเสียนยี่ตอนนี้กลับมีท่าทางหวาดกลัวขึ้นเล็กน้อยแล้ว นางอ้อมแอมว่าไฉนข้าพเจ้าไม่เห็น ซุนเซียวอ้างยิ้มพลางกล่าวเสียงราบเรียบ ท่านย่อมไม่เห็นยามท่านแลเห็นอาจบางทีจะสายเกินไปก็ได้ หากข้าพเจ้าไม่เห็นแล้วท่านไฉนจึงเห็น เนื่องเพราะที่พวกมันจะฆ่าไม่ใช่ข้าพเจ้า หยุดหัวเราะเบาๆอีกครั้งจึงกล่าวต่อไป ข้าพเจ้าบัดนี้จึงทราบหากจะฆ่าท่านดีที่สุดอย่าได้ให้ท่านเห็นเนื่องเพราะหากถูกท่านเห็นอาจบางทีฆ่าท่านไม่ได้ พวกพวกมันเป็นใครหรือข้าพเจ้าจะทราบว่าผู้ใดฆ่าท่านได้อย่างไรหรือ ท่านความจริงควรจะทราบเอง ริมเสียนยี่ยังคงสอดสายสายตาหาไปรอบๆข้าง แต่ประกายตานางมีแววหวาดหวั่นขวัญเสียขึ้นแล้ว นางไม่ใคร่เคยหวาดหวั่นขวัญเสียมาเลย เนื่องเพราะนางมักมีความมั่นใจสามารถบันดาลให้พวกที่ฆ่านางไม่มีปัญญาลงมือได้ ซุนเซียวอ้างกล่าว กระทั่งตัวท่านเองก็คิดไม่ออกว่าเป็นผู้ใดจะฆ่าท่านหรือหรือท่านก็รู้ตัวคนที่จะฆ่าท่านมีมากมายเกินไป รีบเสียนี้อดไม่ได้ต้องยกมือขึ้นเช็ดเหงื่อเย็นเยียบบนใบหน้า มิว่านางกระทำเรื่องราวใดท่วงท่าต่างงดงามมีเสน่ห์อยู่เสมอมาแต่บัดนี้ท่วงท่าปาดเหงื่อของนางกลับเก้งก้างขัดตายิ่งนัก มิว่าคนที่ฉลาดปราดเปรื่องปานใดหากมีความหวาดกลัวเกิดขึ้นก็จะกลายเป็นโง่เขลาได้ดังนั้นหากท่านคิดจะจู่โจมคนให้พ่ายแพ้วิธีดีที่สุด คือให้ตัวมันเกิดความหวาดหวั่นขวัญเสียขึ้นก่อนอย่างนั้นไม่ต้องให้ท่านลงมือมันก็จู่โจมตัวเองจนพ่ายแพ้ไปก่อน ลี้กิมหวงจับตามองซุนเซี่ยวอังอดไม่ได้ต้องลอบแย้มยิ้มในใจ ลี้กิมหวงพลันพบเห็นซุนเซี่ยวอังไม่ใช่ทารกแล้ว มิว่าจะมองในด้านใดๆ นางต่างเป็นสตรีที่เติบใหญ่สมบูรณ์แล้วมีแต่สตรีเติบใหญ่สมบูรณ์เท่านั้นจึงเข้าใจสตรีที่เติบใหญ่สมบูรณ์ การต่อสู้คราวนี้ของลิ่มเซียนยี่กับซุนเซี่ยวอังแม้ไม่ได้ลงมือต่อกันแต่เท่ากับลงมือกันแล้วและอย่างลงมือกันสองครั้งด้วยเพียงแต่ว่าที่พวกนางต่อสู้กันนั้นไม่ใช่กำลัง แต่เป็นหัวใจในครั้งแรกลิ่มเซียนยี่มีชัยถึงเพราะนางเข้าใจจุดอ่อนของสตรีกระจ่างและเข้าใจใช้มัน เยี่ยงไรจึงมีประสิทธิภาพครั้งที่สองผู้มีชัยกลับเป็นซุนเซี่ยวอัง นางก็ได้ใช้วิธีเดียวกัน นางทราบสตรีต่างระแวงในเรื่องราวทั้งหลายไม่ว่าเรื่องราวใดต่างระแวงแคลงใจ เรื่องเพราะนางระแวงจึงเกิดความหวั่นหวาดหวั่น หากซุนเซี่ยวอังเป็นบุรุษอาจบางทีฆ่าลิ่มเซียนยี่ไปเสียก่อนแล้ว หากลิ่มเซียนยี่เป็นบุรุษไม่ว่าซุนเซี่ยวอังกล่าวอะไรนางก็ผละไปเสียดาแล้ว เรื่องเพราะนางต่างเป็นสตรีนี่เอง ดังนั้นจึงสร้างให้เป็นสถานการณ์อันพิสดารขึ้นมา หากต้องการให้บุรุษกับสตรีไปทำเรื่องเดียวกันมิว่าเป็นเรื่องราวใดการดำเนินทั้งไม่เช่นเดียวกัน ผลที่ได้ก็ต้องไม่เป็นเช่นเดียวกันเด็ดขาด การต่อสู้เสี่ยงชีวิตก็เป็นเช่นกัน การต่อสู้ของอิสตรีย่อมไม่หนักหน่วงรุนแรงตื่นเต้นเร้าใจเทียบบุรุษแต่อาจบางทีจะยิ่งพิสดารยิ่งสนุกสนานก็ได้ เนื่องเพราะความแปรเปลี่ยนในช่วงเวลาการต่อสู้จะมีมากกว่าความแปรเปลี่ยนของพวกนางไม่ใช่เป็นเช่นการแปรเปลี่ยนของกระบวนท่าฝีมือ ที่ทุกผู้คนต่างแลเห็นแต่ยิ่งซับซ้อนยิ่งรวดเร็วกว่ากระบวนท่าฝีมืออีกมากหลายนัก เสียดายที่ความแปรเปลี่ยนของพวกนางในตาไม่อาจแลเห็นได้ หากมีคนสามารถแลเห็นการพลิกแพลงแปรเปลี่ยนที่สับสนซับซ้อนในใจอิสตรี จะต้องมีความรู้สึกการต่อสู้ของสตรีตื่นเต้นเร้าใจพิเศษพิสดาร ยิ่งกว่าการต่อสู้ของบุรุษเพศใดๆในแดนดิน สตรีก็คือสตรีผิดกับบุรุษตลอดกาลนาน หากผู้ใดคิดจะทักท้วงเหตุผลนี้ผู้นั้นก็เป็นคนโง่เขลาเหตุผลนี้ทั้งกระจ่างทั้งรวบรัด ประหลาดที่ว่าผู้คนชาวโลกกลับผ่านมีมากหลายที่คิดไม่ถึง